สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube นะคะ ไม่ได้มาอัดนานเลยนะคะ วันนี้เนี่ยตูนจะไปตัดผมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปตัดผมกับตูนด้วยเนาะก็คือจะบอกว่าเราไปนั่งดูคลิปเก่าๆใน YouTube ของตัวเองมานะคะเราก็เห็นว่าตอนที่เราไปฉีด HPV พาเพื่อนๆไปเหมือนกันเนี่ยก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณปีนึงแล้วได้นะคะ ก็ยังเป็นช่วงโควิดเหมือนเดิม <laughs> ไม่จบสิ้นสักทีนะคะ ตอนแรกเนี่ยตูนกะว่ารอช่วงโควิดเสร็จหมดเลยแล้วค่อยออกไปตัดผมนะคะ แต่มันไม่ได้แล้วทุกคนคือปัญหามันเยอะมากนะคะ คือผมตูนเนี่ยยาวถึงก้นแล้วนะคะ ทุกคนคือยาวแบบไม่ต้องเงยหน้าก็ถึงก้นแล้วอะคือมันยาวมากจริงๆนะคะแล้วเวลาใช้ชีวิตอยู่บ้านมันลำบากมากค่ะ คือตูนต้องมัดผมขึ้นตลอดเวลาทุกคนนี่ดูผม คือต้องมัดผมทั้งวันอะคือถ้าเกิดปล่อยผมแล้วนั่งพิงพนักอย่างเงี้ย มันจะหนีบผมตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือมันรำคาญมากก็เลยต้องแบบม้วนขึ้นตลอดเลยนะคะ แบบเอากิ๊บหนีบเข้าอย่างนี้นะคะวันนี้ตูนก็เลยจะมาตัดผม ซึ่งร้านที่ตูนจะมาตัดวันนี้เนี่ยก็เป็นร้านที่ตูนค่อนข้างมาบ่อยนะ เป็นร้านที่ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็
Okay.
อยู่ใกล้ตูนด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงบอกเลยว่าตัดผมทั้งหัวเนี่ยอยู่ที่ 700 บาทเองนะคะร้านนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเลยที่ตูนพามาฉีด HPV ตอนนั้นนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะคะ แล้วก็ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวยังไงไปดูกันค่ะ
20 minutes later.
เสร็จแล้วค่ะ แทนตูนตัดผมเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นไงบ้าง นี่ทุกคนเดี๋ยวตูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่รู้เสียงดังหรือเปล่านะ ตอนนี้ตูนอยู่ที่ 49 Terrace นะคะ ที่มี Starbucks นะคะ คือเลี้ยวเข้าซอยตรงข้างๆนี้ไปอ่ะก็คือถึงร้านตัดผมเลยนะ ก็คือสะดวกมากๆ อันนี้ตูนเดินออกมากะจะมาสั่งกาแฟอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พูดกับเพื่อนๆทุกคนก่อนว่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คือตูนมาตัดที่ร้านเนี้ยบ่อยแล้วทุกคน แล้วทุกครั้งเนี่ยก็จะประทับใจทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าช่างที่นี่เขาเก่งมากเลยอะแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะอะคือเหมือนเอาจริงๆเอารูปให้เขาดูเขาก็เก็ตเลย แล้วเขาก็แล้วอยากได้แบบไหน แล้วตัดไปถามไปไม่มีการแบบ ไม่เหวี่ยงไม่วีนไม่อะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอะคือทั้งหัวเนี้ย700 บาทนะ เซ็ตให้ด้วยสระให้ด้วยมีน้ำให้1แก้วนะคะ อันนี้ของตูนแบบตัดเยอะอยู่อะดูดิ จากตอนแรกที่มันยาวเท่าก้นตูนเลยนะคะ ยาวเท่าก้นแล้วก็ผมแหลมนะคะ แห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตัดผมมานานนั่นเองนะคะ อันนี้คือเขาก็เลยตัดให้อยู่ประมาณที่ตูนต้องการนี่แหละ ก็คือตูนอยากให้เวลาปล่อยผมแล้วมันยาวประมาณแบบใส่เสื้อในนะคะ แล้วก็คือเกือบกลางหลัง แต่ว่า เวลาม้วนผมมันจะขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ มันก็จะประมาณ ใส่เสื้อในข้างตอนข้างบนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ก็คือประทับใจมากเพราะว่าครั้งเนี้ยเดี๋ยวจะมาเมาส์คือตูนอ่ะก็ตั้งใจดูเขาตอนเขาเซ็ตผมมาก <laughs> เพราะว่าแบบ อยากเอากลับไปเซ็ตเป็นนะคะ ทีนี้เขาก็เลยเอาแกนมาให้อีกอันนึง ซึ่งไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ ก็คือเอามาแล้วให้เราลองมาทำกับผมตัวเองเลย ตอนเราเอากลับไปทำที่บ้านนะคะ มันจะเป็นยังไง ก็คือสอนเซ็ตผมด้วย สอนม้วนผมด้วย มันขนาดนั้นเลยนะ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเราอะสภาพผมเป็นยังไง ควรจะดูแลผมแบบไหน ก็คือประทับใจมากนะคะ จริงๆที่นี่ตูนไม่เคย request ช่างเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่างแต่ละคนเขาก็เก่งมากๆอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยไม่เคย request ช่างเลยนะคะ แต่ครั้งนี้ ตูนได้ลองทำกับพี่ชื่อพี่แมรี่นะคะ ก็คือประทับใจมากๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตัดทรงนี้เลยนะคะ แบบนี้เป๊ะๆ 100% นะคะ เดี๋ยวตูนจะขึ้นรูปให้ด้วยนะ ใครอยากจะตัดทรงนี้เนี่ย ก็มาติดต่อแล้วก็สอบถามว่าพี่แมรี่คิวว่างไหมก็ได้นะคะ หรือว่า จริงๆช่างอื่นจะลองดูก็ได้ เพราะว่าร้านนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ ตูนว่าเดี๋ยวตูนจะไป เอ็มควอเทีย นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนาะ จะไปหาซื้อของกินสักหน่อยนะคะ จริงๆตอนนี้เขานั่งทานที่ร้านได้แล้ว แต่ว่า ตูนยังรู้สึกแบบไม่สะดวกใจเนาะ ก็เดี๋ยวยังไม่นั่งทานที่ร้านละกันนะคะ เอาเป็นว่าซื้อกลับไปทานที่บ้านนะ นี่ได้มาแล้วแต่ว่าเปลี่ยนใจนะคะ กินเป็นช็อกโกแลตปั่นแทนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันประมาณ 4:30 แล้วนะคะ ก็เลยกินช็อกโกแลตแทน แล้วเดี๋ยวเราจะไป เอ็มควอเทีย กันค่ะทุกคน ไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ เพิ่งนึกออกว่า ใกล้จะรับปริญญาแล้วอยากจะลองแต่งหน้าเองอะไรแบบนี้ก็จะไปหาซื้อแบบ เครื่องสำอางที่แบบว่าคิดว่าต้องใช้รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะแบบช่วงนี้ว่างๆเนาะนั่งแต่งหน้าเอง ถ้าเกิดมัน work เนี่ยก็อาจจะมาอัดลง YouTube เหมือนกันนะคะ ว่าเราจะแต่งหน้าไปรับปริญญายังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เราแต่งหน้าวันจริงนะ คือวันจริงอาจจะจ้างนี่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราจะจ้างวันไหนจะจ้างดีไหม แต่วันซ้อมที่จะต้องถ่ายรูปเล่นน่ะยังไงก็ต้องแบบแต่งหน้าเองไปก่อนนะเนาะนึกออกปะ
Okay.
ก็เลยจะไปดูเครื่องสำอางซะหน่อยนะคะ ไม่ได้เข้ามาเมืองมานานนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อย ก็คือจะซื้อรองพื้น ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เอากล้องลงมานะคะ กลัวมันจะดูเอะอะนั่นแหละเขินนะ แต่ว่าจริงห้างมันมีคนเดินอยู่นะ ไม่ได้แบบร้างขนาดนั้น หรือว่าเขาออกมาเดินกันแล้วก็ไม่รู้นะคะ
A few moments later.
กลับมาแล้วค่ะ ก็ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน ลืมไปว่าตุนยังไม่ได้อัดปิดคลิปเลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ โควิดไม่รู้จะหมดไปเมื่อไหร่ แต่ขอภาวนาให้มันผ่านไปเร็วๆนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รับวัคซีนแล้วก็ไม่มีการแพร่เชื้อเนาะ มันจะต้องหมดไปสักทีแล้วโควิดมันนานเกินไปแล้วนะคะ ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย